สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนาชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมพามาชมรถสวยๆสักหนึ่งคันสำหรับท่านใดที่หารถไว้ใช้งานเดินทางไกลทำงาน นะหรือว่าเอาไว้ให้ลูกเรียนมหาลัยนะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็น Toyota Soluna วีออส ปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับคันนี้นะครับผมนะเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับแล้วก็เล่มเอกสารมาเรียบร้อยเป็นรถมือเดียวนะครับคันนี้ก็จะจัดผ่านนะครับเจ้าของแรกจัดผ่าน Toyota Leasing นะฮะแล้วก็ผมไปปิดบัญชีรับโอนมานะฮะก็เป็นชื่อลูกค้าคนเดียวนะครับผมในเล่มหน้าสิบแปดไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็คันนี้นะครับสีเดิมบางทั้งคันนะฮะแล้วก็ผมเพิ่งจัดการเปลี่ยนยางใหม่ทั้งสี่เส้นมาดูกันนะครับ แล้วก็ ยางนิ่มนวลแน่นอนนะครับปี สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สี่สิบเอ็ด ก็คือปลายปีก็คือเพิ่งผลิตแล้วก็ผมเอามาใส่นี่เองนะฮะสีสันเดิมบางขับดีบอกเลยนะฮะไม่ต้องทำอะไร เครื่องเกียร์ดีรันดีอัตราเร่งดีเครื่องตัวนี้เป็นรหัส สอง เอ็น อาร์ เป็นเครื่องฝาครอบขาวนะฮะก็จะ อัตราเร่งดีมากนะฮะเมื่อวานนะตอนเย็นขับรถไปอุดรก็ใช้คันนี้ไปขับดีนิ่มนวลช่วงล่างดีสมรรถนะดีพวงมาลัยแม่นยำนะฮะภายในก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าพับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้ามีระบบกันลื่นกุญแจรีโมทอยู่ครบกุญแจสำรองสองดอกครบบาร์โค้ดยังอยู่นะฮะพวงมาลัยสวยเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะครับเลขไมล์คันนี้บอกเลยว่า สี่หมื่น กิโลแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่าอย่างคันนี้ตอนที่ผมได้มามันเป็นยางปี สองพันสิบหก ตามรถดอกยางยังเหลือเหลือเยอะนะฮะแต่นะฮะดอกยางด้วยอายุปีของมันนะฮะก็กระด้างไปแล้วผมเลยจัดการเปลี่ยนยางใหม่นะฮะตอนซื้อรถเวลาซื้อรถนะฮะเราดูถ้าเลขไมล์เท่านี้แล้วเป็นรถมือเดียว ถ้าสมมุติว่า สี่หมื่น โลเราต้องไปดูเรื่องของยางด้วยอาจจะ ถ้าเป็นยางที่ตรงกับปีรถแล้วเหลือดอกยางแสดงว่านั่นก็คือไมล์แท้นะครับไม่ได้ยากแล้วก็ไปเช็คที่ศูนย์ได้นะครับผมนะอ่ะมาดูกันนะครับ เล่มเอกสารมาแล้วนะครับนะฮะจดทะเบียนที่สารคามนะครับผม นะครับ คันนี้ปีสองห้าหกหนึ่งนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซีซี หรือว่า เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นั่นเองนะครับหนึ่งร้อยแปดแรงม้านะครับถ้าเป็นตัวเดิมผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณร้อย ร้อยสองหรือร้อยอะไรนี่แหละครับนะแต่เครื่องตัวนี้ ถือว่าแรงนะครับเป็นรหัสเครื่อง สอง เอ็น อาร์ นะฮะ คันนี้ จัดผ่าน Toyota Leasing นะครับแล้วก็รับโอนเมื่อไม่กี่วันนะฮะนะเพราะว่าผมไปปิดบัญชีนะครับเพราะโอนเมื่อสามสิบตุลา สามสิบเอ็ดตุลานะครับเป็นชื่อผู้ชายท่านผู้ชายนะครับผมนะครับมีแค่นี้เป็นรถมือเดียวแน่นอนเป็นเล่มเดิมไม่มีชำรุดสูญหายมีแค่จดทะเบียนแล้วก็ ทาง Toyota Leasing โอนให้เท่านั้นเองนะครับผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราดูนะครับความเดิมเผื่อท่านใดที่ยังไม่เคยดู ดูเม็ดอาร์คนะฮะเดิมๆนี่คือสีเดิมโรงงานนะครับผมนะฮะ สีเดิมโรงงานนะภายในก็จะเป็นเบาะผ้า ไม่มีฉีกขาดฟองน้ำไม่ยุบตัวแน่นอนนะครับแต่อาจจะมีคราบเปื้อนนิดๆหน่อยๆเพราะมันเป็นเบาะผ้า บางจุดมันอาจจะขัดไม่ออกนะเพราะว่าเบาะผ้าสีนี้เป็นสีที่เปื้อนง่ายนะครับถ้าลูกค้าอยากจะใช้แบบ ดูแลรักษาไม่ค่อยยากแนะนำใส่เป็นชุดสวมนะครับนะฮะชุดสวมก็จะค่อนข้าง ดี นะฮะเวลาทำความสะอาดง่ายฝุ่นไม่หมักหมมสะสมนะครับผมนะฮะ มาดูฝั่งนี้นะครับนี่ครับสวยๆนะครับ จะมีเบาะเปื้อนนิดๆหน่อยอันนี้มันขัดไม่ค่อยออกนะครับอันนี้แต่ว่าความสวยตะเข็บต่างๆนะฮะสวยแน่นอนแล้วความเดิมนะฮะ เม็ดอาร์คเดิมนะฮะ ไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำแล้วก็ไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะครับท่านใดที่ชอบสี นี้นะครับผมนะก็โดดเด่นไม่เหมือนใครจำง่ายนะครับนะฮะเราไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในกฎเกณฑ์สีของใครนะครับใครชอบใครชอบมันนะครับในสติกเกอร์โตโยต้าศูนย์โตโยต้าสารคามยังอยู่นะครับ นะฮะ อ่ะดูทางด้านท้ายนะครับ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางนะครับผมนะฮะ แล้วก็มาดูที่ ยางอะไหล่ นะยางอะไหล่เดิมไม่เคยลงพื้นนะครับก็คือไม่เคยยางรั่วไม่เคยได้ใช้ด้วยนะครับปีตามยางตามรถเลยนะฮะ นี่นะครับ ปัจแจทุกอย่างก็อยู่ครบนะไม่เคยติดแก๊สนะครับผมไม่มีการติดแก๊สไม่มีการติดเครื่องเสียงเม็ดอาร์คเดิมหมดนะฮะนี่ครับเม็ดอาร์คเดิมๆสองฝั่งนะฮะอันนี้ใบไม้นะฮะ นี่ครับเดิมๆ แล้วก็น็อตไม่แกะไม่ถอดนะครับ ซีลท้ายฝาท้ายเดิมๆไม่มีชนแน่นอน นะฮะ อ่านะครับท่านนี้ท่านใดได้ไปคันนี้ใช้ยาวๆไปเลยนะครับนะฮะใช้ไปอีกสิบยี่สิบปีสบายๆนะครับผมนะสีสันเดิมบางนะฮะ เดิมบางนะฮะดูฝั่งนี้นะครับ ดูเม็ดอาร์คต้องดูทั้งหมดนะครับผมนะฮะ นี่ครับเม็ดอาร์ค เดิมๆนะฮะ ถ้าเม็ดอาร์คบนนะฮะถ้าเดิมๆไม่ไม่เป็นการสาดสีใหม่นะครับ ก็แสดงว่าไม่เคยคว่ำแน่นอนนะฮะ อ่ะส่วนเม็ดอาร์คด้านล่างก็จะบ่งบอกว่ารถมันมีชนมาไหมนะครับชนด้านล่างหรือว่าไปเบียด ไม้เบียดตอหรือเปล่านะฮะ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับนี่ครับเวลาดูด้านล่างก็ดูตรงนี้ด้วย นะฮะมันก็จะบ่งบอกว่ารถน่ะมีการกระแทกด้านล่างหรือเปล่าอาจจะไม่คว่ำแต่มีกระแทกด้านล่างก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับผมนะฮะเราก็ต้องดูทั้งหมด นะแต่ผมนะฮะดูให้หมดแล้วนะฮะดูให้หมดแล้ว อันนี้แค่เพียง มารีวิวให้ลูกค้าดูเฉยๆนะครับว่ารถเดิมนะฮะแต่จริงๆอ่ะผมดูละเอียดมากกว่าที่มารีวิวด้วยซ้ำนะครับ ทั้งลองขับทั้งทุกอย่างนะครับผมเวลาจะซื้อรถนะฮะ คอนโซลสวยนะฮะเป็น two-tone แอร์แบ็ก ข้างคนขับก็มีนะครับเพจเจ้าจะอยู่ในตรงนี้นะครับเป็นเพจพลาสติกนะครับถ้าเป็น วีออส นะครับผมนะฮะถ้าเป็น วีออส ตัวแรกๆอย่าง ปี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ พวกนั้นนะครับก็จะเป็นเพจอยู่ที่ในห้องเครื่องแต่ว่าถ้าเป็น วีออส โฉมที่สองก็จะเป็นอยู่ที่นี่แล้วนะครับผมนะฮะ อ่ะ โอเคนะครับผม อ่ะเรามาดูนะครับ มาดู ส่วนภาษีสำหรับคันนี้นะครับภาษีก็จะ อยู่ที่หกเจ็ดนะครับผมนี่ครับหกเจ็ดมิถุนายนนะครับปีหน้านะครับผม แล้วก็ book service ทุกอย่างก็ยังเหลืออยู่นะครับแต่ว่าตัว book service ที่เป็นการใช้งานอันนั้นจะ เหมือนลูกค้าจะเอาออกไปอ่านแล้วก็ตามหาไม่เจอนะครับแต่พวกเอกสารที่จัดไฟแนนซ์คู่มือรับประกันคุณภาพรถยนต์ก็ยังอยู่นะครับนะฮะยังอยู่ นะก็จะอยู่ในตรงนี้ อ่าพรบอยู่ในนี้หมดนะครับผมนะฮะ ไปดูห้องเครื่องเดี๋ยวผมสตาร์ทพาฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะอาจจะไม่ได้ลองขับนะครับผมพอมืดแล้วก็ไม่มีคนเฝ้าร้านให้ผมด้วยนะครับสีสันก็คือสวยทั้งคัน นะฮะ มาดูนะครับผม โอเคนะครับใช้มือเดียวนะฮะ นี่ครับน็อตไม่แกะซุ้มซอกเดิม มอกอยู่น็อตไม่แกะไม่ถอดคานหน้าเดิมนะฮะคานหน้าต้องไม่เงานะครับถ้าในห้องเครื่องรถตัวใหม่ๆทุกวันนี้จะไม่ค่อยเงาเหมือนรถตัวแรกๆนะฮะก็คือเหมือนกับเขาเคลือบภายนอกส่วนด้านในอาจจะมีจุดไหนเงาก็คือเหมือนแลกเกอร์มันเข้ามาโดนเฉยๆนะครับผมมันจะต้องเป็นด้านๆแบบนี้ถ้าเงาก็คือผิดแปลกไปแล้วนะครับน็อตไม่แกะไม่ถอดคานหน้าเดิมซุ้มซอกเดิมน็อตฝั่งนี้ก็ไม่แกะนะครับผม นะก็คือมันเป็นรถเดิมนะฮะ เดิมจัดเลยนะครับเนี่ยสติกเกอร์ ทุกอย่างยังอยู่ครบกันความร้อนอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง VVTi Dual นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์รหัส สอง เอ็น อาร์ นะฮะ จริงๆก่อนเนี้ยปีนึงนะ หรือว่าถัดไปก้ำกึ่งนะฮะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง เอ็น แซด ที่ใช้มาตั้งแต่ วีออส ตัวตัวแรกจนถึงมาจนถึงตัวประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเครื่องตัวใหม่ตัวนี้ นะ ซึ่งเครื่องตัวนี้ อัตราเร่งดีมาก แล้วก็ค่อนข้างแรงนะฮะ การสิ้นเปลืองน้ำมันนะฮะ ถือว่าไม่ได้ต่างกันกับ หนึ่ง เอ็น แซด เลยนะครับ อาจจะรู้สึกว่า กินกว่าในตอนที่เรากดคันเร่ง หรือทำความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ว่าไปนะครับผมนะ แต่ถ้าเราวิ่งแค่ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ อัตราสิ้นเปลืองเท่าๆกัน เพราะเครื่องยนต์มันคือ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะฮะ เครื่องยนต์ไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะฮะสำหรับคันนี้ก็คือเครื่องสวยๆไม่แกะไม่ถอดน้ำไม่ดันนะครับผมนะฮะ mark ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะฮะ อยู่ครบแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส เอ บี เอส เขาจะวางไว้ด้านในนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะมืดแล้วนะฮะ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะ สตาร์ทติดไม่ยากนะครับผมนะฮะนี่ครับไมล์สี่หมื่นแปดพันนะครับ นะ โอ้ไม่น้อยนะครับได้ไปก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ มาดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะฮะ โอ้เครื่องยนต์ ดีมากนะฮะไม่แค่นี้เครื่องยนต์ยังไม่มีปัญหาแน่นอนเครื่องนิ่ง ระบบแอร์เย็นปกติแบตก็ได้เป็น จี เอส ด้วยนะฮะ มาดูหม้อน้ำนะครับทีนี้ น้ำยาไม่ขาดไม่มีฟองอากาศแน่นอนนะฮะ โอเคนะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจรถคันนี้สวยๆแบบนี้เอาไปใช้ครอบครัวเดินทางไกลไว้เที่ยวหรือให้ลูกไปโรงเรียนนะครับผมนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ บอกเลยว่าใช้ยาวๆคุ้มๆ เอาไปในราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเป็นราคาเงินสดนะฮะไฟแนนซ์ของผมไม่มีเนี่ยมันมีแค่เฮงลิสซิ่งเท่านั้นเอง จัดไปนะฮะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน สนใจ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีจัดส่ง สองร้อย กิโลเมตร ฟรีเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ออโต้ให้นะครับรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งเดือนรับประกันการโอนย้ายเล่มเอกสารมาเรียบร้อย สนใจรถสวยๆแบบนี้ไมล์น้อยๆแบบนี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสนใจโทรมาเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะ สำหรับท่านใดอยากที่จะดูรถตัวจริงคันนี้รบกวนโทรสอบถามก่อนว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองผมก็จะให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะหรือท่านใดที่ไม่สะดวกมั่นใจในทางผมอยากให้จัดส่งมัดจำหนึ่งหมื่นส่วนที่เหลือจ่ายที่หน้าบ้านท่านจัดส่งฟรีอยู่ที่สองร้อยกิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะนะจัดส่งฟรีส่วนที่เหลือจ่ายที่หน้าบ้านท่านได้เลยได้รถมือเดียวเล่มเอกสารพร้อมโอนท่านไปแจ้งย้ายต่างจังหวัดได้ทุกจังหวัดนะครับเพราะเอกสารอยู่ครบหมดนะฮะไปแจ้งย้ายต่างจังหวัดได้เลยนะครับนะรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งเดือนฟรีน้ำมันเครื่องฟรีน้ำมันเกียร์ให้ใหม่นะครับผมนะฮะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับรถบ้านมือสองขอนแก่นนะฮะขอบพระคุณมากๆสำหรับนะฮะน้ำใจ เอฟ ซี นะฮะที่คอยกดไลค์กดแชร์นะฮะให้กับเต็นท์เล็กๆแบบนี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ